พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย ตอนนี้ฝนตกน้ำก็เต็มเลยบัดทีนี้ล้นละลาดไป จนว่าบ่เคยรู้สึกว่ามันแห้งมันแล้งเลยเนี่ย หม้องนี้ยามฝนตกก็น้ำลาดขึ้นมาเต็ม คนก็คือกันนะยามมีเงินก็คือจั่งบ่เคยจน มันก็เป็นจั่งซี้ เหตุการณ์ข่าวคราวบ้านเมืองก็เป็นตาย้านพี่น้อง เราก็มีความกังวลเนาะที่อยู่จั่งใดเป็นจั่งใด เราก็ต้องประคับประคองใจเจ้าของพอสมควรพี่น้องเอ้ย ว่ามันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ของคนของโลกมนุษย์มันก็เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็บ่ดี เดี๋ยวก็มีเหตุการณ์จั่งซั้นจั่งซี้ขึ้นมา เราก็ต้องทำใจของเราให้สบาย ปรับใจว่ามันก็เป็นเช่นนี้เอง แล้วก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วพี่น้อง เนาะ เฮ็ดใจให้สบายว่าแต่เฮ็ดเลี้ยวของเราเพื่อมันสิได้เงินเนาะ สวัสดีค่ะ